อ๋อสวัสดีครับชื่อมอสนะครับอายุ26ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเอย่านะคะ อายุ 26 ปีค่ะ
เขียวเขียว
คือผมไม่กล้ามองหน้าผู้หญิงผมเขินพี่
เราจะมีคำถามให้น้องมอส10 ข้อ หน้าเด็กมากเอาดี
จริงเหรอ เอ้ยไม่ทุกคนบอกอย่างเงี้ย
จริงน้องเด็กจริง กระต่ายกับเต่าเนี่ย เล่าถึงการแข่งขันกีฬาอะไร
ไม่วิ่งแข่งธรรมดาครับ
นกแอร์เป็นนก หรือเป็นแอร์
เป็นนกเราไม่ได้ เป็นนกเป็นนกเราเป็นแอร์เป็นทั้งนกเป็นทั้งแอร์ค่ะ
หนูตื่นหรือยังลูก
ตื่นแล้วครับ <laughs>
กลัวไหมเนี่ย
ผมตื่นเต้นพี่ดู alert เกินนะผมตื่นเต้นนะผมยัง
เป็น MC มันก็ต้อง alert หรือเปล่าฮัลโหล
เออใช่ใช่ผมเลยแบบยังเขินอยู่พี่ผมพูดตรงผมเขินอยู่ไง
ใช่ไหม โอ๊ยจะมาเขินอะไรคนเรา ถูกต้อง
พี่ alert ดีจัง
อะไร
ทำไงถึงจะ ทำไงถึงจะ alert แบบพี่มั้งอ่ะ
อ้าวอยากรู้เหรออยากรู้เหรออยากรู้เหรอ
อ่า โอ้โหจริงมั้ย
ถ้าคุณตักบาตรนะคะคุณต้องตักอะไรออกจากบาตรพระคะ
เราเอาใส่บาตรพระ เราไม่ได้ตักออกจากบาตรพระ ยืนยันคำตอบว่าไม่ได้ตักอะไรออกมาจากบาตรพระ
หนูเป็นคนดีตบมือตบมือ เอ็นดู
น่าสงสารจริงคำถาม
กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันถ้าอยากติดทั้งเหงือกติดทั้งฟันต้องกินอะไร
กินน้ำมันกินทั้งเหงือก
กินเหงือกทำไมก่อน กินเหงือก
เผือกเผือก กิน กินน้ำมันกินน้ำเผือกกินน้ำเผือก เผือกด้วยกินทุกอย่าง
เดี๋ยว
สักพักมันไม่น่าจะเป็นคำว่าเขียวแล้วแหละล่าสุดพูดกันไปพูดกันมาอ่ะมันน่าจะเป็นคำอื่น อะไรนะ เขียวเขียว เขียว
เดี๋ยว
เขียวก็คือตาหยีตาน้องนะตอนนั้นล่าสุด เฮ้ยเขามองหน้าเราแล้วเฮ้ยคือผมเวลาเขาถึงจะมองหน้าเราอะแต่แล้วอะ
คือผมไม่กล้ามองหน้าผู้หญิงผมเขินพี่
เขาเขินนะพี่เอ็มคือยังไงเราต้องจับจออย่างนี้เหรอแล้วก็
ไม่คือผม
มองหน้าพี่หน่อยครับ
เพิ่งเคยคุยกับพี่ครั้งแรกไง
อ่ะคนนี้นะ
โอเค
คนที่ยังมีชีวิตอยู่ที่กรุงเทพเนี่ยสามารถถูกฝังศพที่เชียงใหม่ได้ไหมไม่ชอบมองหน้าผู้หญิงอ่ะพี่อะ หรือเปล่า
มองได้ครับมองอย่างอื่นก็ได้นะพี่
ไม่เห็นมองหน้าพี่เลยนะเอาดีๆตั้งแต่คุยกันมาเนี่ยฮะ
เราเล่น ผมเขินพี่ผมเพิ่งคุยกับพี่วันแรกไงผมก็เลยเขินนะสิ
ได้
ได้ ทำไมอ่ะ
เพราะว่าไม่รู้ว่า ก็แล้วแต่
ขอบคุณนะคะเต้าสนุกมาก ตื่นยังตื่นยัง
ตื่นแล้วตื่นแล้วครับ
นี่จะไปแล้วนะ
ได้พี่ไปแล้วเหรอแค่นี้เหรอ
เอาอยากอยู่ได้นานๆเฉยแล้วเนี่ยก็ไม่มองหน้าเราดู
ไม่ ไม่ไม่ขอบคุณครับ
อ้าวล่าสุดเอาคนเป็นไปฝักแล้วนะหนึ่ง จับจะต่อยหนูแล้ว
ไม่ใช่
เอาคนเป็นไปฝักด้วย
ไม่ถึง